สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้ก็จะพามาดูรถเข้าใหม่กันนะคะ ใครที่หารถ Toyota Vios อยู่นะคะเป็นรถใช้งานที่มีความอึดถึกทนนะคะ สามารถเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศอะไหล่หาง่ายด้วยนะคะ ใช้ Vios ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ 4 คันนี้นะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้น 269,000 บาทนะคะ เป็นรุ่น 1.5J นะคะ ปี 2018 นะคะ แล้วก็เป็นรถโครงสร้างเดิมทั้งหมด วันนี้เกดก็จะพาดูรถเข้าใหม่กันว่าโครงสร้างเดิมๆนะคะ ที่เข้ามาเราเอารถแบบไหนเข้า มาขายนะคะ เราเอารถโครงสร้างแบบไหนเข้ามาขายนะคะ นี่เลยนะคะ เก๋ให้ดูโครงสร้างกันเลยนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมๆให้มาแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าได้รถที่สวยมากเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ เราก็ตั้งขายได้แล้วนะคะ ราคาของ Toyota Vios นะคะ 1.5J ปี 2018 นะคะล็อตนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นเลขทะเบียนนี้ 901 เลขไมล์ 200,000 ราคา 269,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ เลขไมล์เยอะนะคะ ไม่ใช่อุปสรรคเลย เพราะ 1เขาเช็คระยะใหญ่เรียบร้อย มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ถือว่าได้ราคาดีมากนะคะ ใครที่หารถเก๋งผ่อนไม่เกินนะคะ ประมาณ 5,000 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้ Vios ราคาประหยัดนะคะ อยากซื้อสดหรืออยากจัดไฟแนนซ์ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ คันนี้นะคะราคา 269,000 บาท ได้เป็นรุ่น J นะคะ รุ่น J นะคะได้เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะคะ ได้เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดแบบนี้เลยนะคะ รถที่เราคัดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นรถโครงสร้างเดิมนะคะ รถที่มีร่องรอยโดนชนใดๆ เราก็ไม่เอามาขายแน่นอนนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าได้รถดีไปใช้งานกันนะคะนี่เดี๋ยวดูด้านในนะคะ นี่สภาพรถเข้าใหม่นะ นี่นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านนะคะ นี่ช่างยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาจอดนะคะ รถเขาเพิ่งเข้ามาจอดเองนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นวิทยุนะคะ CD AM FM ใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์เป็นแบบแมนนวลนะคะ คันนี้ก็ได้โครงสร้างเดิมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ ยังไงก็ประหยัดนะคะ คันนี้ 269,000 บาทนะ ใครสนใจก็สามารถแจ้งเกได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงนะคะ มาดูรถตัวจริงได้ มาทดลองขับกันได้เลยนะคะ มาดูคันถัดไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ก็ราคา 200,000 กว่าเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเกดดูให้ว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios 1.5J เช่นกันปี 2018 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 ราคาคันนี้อยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถโครงสร้างเดิมแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะกับเลขไมล์ 140,000 กิโลนะคะ ราคา 289,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเช่นกันนะคะ ได้รถโครงสร้างเดิมแบบนี้เช่นกันนะคะ ด้านหลังก็จะได้เป็นเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดมาแบบนี้เลยนะคะ เราจะคัดแต่รถเกรด A มาขายนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลย คันนี้ก็มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะสำหรับรุ่น J นะคะ ก็ประหยัดมากๆนะคะ เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ อึดถึกทนแน่นอนนะคะ ด้านในของตัวรถพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านมา นี่รถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ เราก็จะทำการชงนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถตั้งขายได้แล้วนะคะ แล้วก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะ วันนี้เก็บพาชมโครงสร้างรถเดิมกัน ว่ารถเข้าใหม่เราเอามาแบบไหนบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็ถือว่าได้รถราคาดีมากๆนะคะ เลขไมล์140,000เท่านั้นกับราคา 289,000 บาทนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามเก๋ได้เลย เบอร์โทรด้านล่างเก๋สามารถ add ไลน์นะคะ add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะสำหรับเลขทะเบียนนี้ใครชอบก็สามารถ add เก๋มาได้นะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งกันได้เลยนะคะมาดูคันถัดไปนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Vios 1.5J เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่170,000ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทนะ คันนี้นะคะ 289,000 บาทเช่นกันนะคะ ได้รถโครงสร้างเดิมแบบนี้เลยนะคะ ก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะ แล้วนี่รถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ เรื่องยางนะคะ โปรโมชั่นยางเราก็มีให้ยางปีเก่าเราเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามกันได้เลยสำหรับ Toyota Vios นะคะ 1.5J อึดถึกทนแน่นอน ใช้กันยาวๆเลยนะคะ แล้วอะไหล่หาง่ายด้วยนะคะ เข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับ Toyota นะคะ เป็นรถยอดนิยมเช่นกันสำหรับ Vios 1.5J นะคะ รุ่น J นะคะ ด้านในเขาจะได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านนะคะ ท่านไหนอยากจะสอบถามเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกค้าอยากเปลี่ยนเบาะก็สามารถทำได้นะคะ ราคาเปลี่ยนเบาะอยู่ที่ประมาณ 6-7 พันเท่านั้นนะคะ ปรึกษากันได้เลยนะคะรถทุกคันนะคะ มี warranty ให้ด้วยนะคะ ก่อนรับรถไปนะคะ เราทำสปาด้านนอกด้านในและหลังรับรถมี warranty ให้หลังการขายด้วยนะคะรับรถไปภายใน 30 วันนะคะ รถมีปัญหาอะไรเอาเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Vios 1.5J นะคะ ปี 2018 ไมล์170,000ราคา 289,000 บาท ใครสนใจคันนี้นะคะ แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาดูอีกคันคันนี้นะคะ เลขไมล์แค่110,000ถ้วนนะคะ เป็น Toyota Vios 1.5J เช่นกันสำหรับคันนี้ราคา 299,000 บาท เลขไมล์110,000นะคะ เช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วย เป็นเลขไมล์น้อยๆนะคะ เลขไมล์น้อยเช่นกันนะคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะปรึกษาเก๋ได้เลยไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะคะ ก็สามารถออกรถแบบฟรีดาวน์ได้ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะจ๊ะด้านในของตัวรถนะคะ สะอาดสะอ้านมากๆ เพราะว่าคันนี้เขาใช้งานน้อยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านมานะคะแอร์แบ็กมีให้นะคะ แล้วก็เบาะได้เป็นเบาะผ้าเช่นกันนะคะสำหรับ Toyota Vios 1.5J นะคะ ลูกค้าท่านไหนได้ไปเก๋ว่ามีความอึดถึกทนนะคะ เป็นรถเก๋งยอดนิยมที่น่าใช้เช่นกันนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 110,000นะคะเลยครับราคา 299,000 บาท ใครสนใจอยากได้ไปใช้งานนะคะ ขับรถในเมืองหรือออกต่างจังหวัด ลุยได้เลยนะสำหรับ วีออส นะคะ เดินทางใกล้ไกลได้เลยนะคะ เครื่องยนต์แรงเหลือๆแน่นอนนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ นี่พาดูโครงสร้างเดิมนะคะ รถเข้าใหม่เป็นแบบไหนนี่เลยนะคะ เพชรยนต์จะคัดแต่รถเกรด A มาให้นะคะ มั่นใจได้เลยว่าได้รถดีรถสวยไปใช้งานนะคะ แล้วรถส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถหน่วยงานนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนั่นเองนะคะ ใครสนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ คันไหนเลขทะเบียนไหนสามารถแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ ตอนนี้รถยังไม่ได้ทำการชงเพราะเป็นรถเข้าใหม่นั่นเอง เก๋ก็จะพาดูโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ของเราเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะคะ อย่างที่เก๋พาเคยดูนะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนแบบบูเบี้ยวบุบุ๋มมาแน่นอนนะคะ เป็นรถสภาพเดิมๆดีๆ แบบนี้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาเก๋ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.09 เท่านั้นเฉพาะเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ใครสนใจอยากรับโปรโมชั่นพิเศษเรียบทักเกมาได้เลยนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิมทุกคันแน่นอนนะคะ แล้วซื้อรถกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือเพชรยนต์เปิดมา 25 ปีแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่ามีความสบายใจให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะ ได้รถดีไปใช้งานกันนะคะ วันนี้เกดต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเกดแน่นอนนะคะ จะมาพาชมรถโครงสร้างเดิมๆราคาดีๆกันอีกแน่นอนนะคะ แล้วล็อตนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 5,000 เองนะคะ ใครสนใจรีบทักหาเก๋ด่วนได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอคลิปใหม่กันนะคะ สวัสดีค่ะ